สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้อ่านไพ่ให้กับคนวันพุธนะคะ เป็นช่วง ท้ายเดือนนะคะ ในเดือนธันวาคมนี้นะ จะมีเหตุการณ์อะไรพิเศษเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะ อาจจะเป็น ของใครสักคนนะที่ตรงมากๆ หรือบางคนก็อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ มาดูกันนะ เป็นช่วง2สัปดาห์สุดท้ายของปี 2566 แล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างทุกคนสบายดีกันไหม ทีนี้นะคะ ก็เดี๋ยวจะมาเปิดไพ่ให้กับทุกคนเลยนะ ขออนุญาตดูไพ่ให้กับคนวันพุธนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะทุกคน หลักการดูง่ายๆนะคะ คุณลองดูว่าไพ่ประมาณ2ใบแรกมันขึ้นมาแล้วมันตรงกับคุณไหม ถ้ามันแนวโน้มว่ามันใกล้เคียงหรือตรง ดังนั้นนะคะ มันอาจจะเป็นดวงคุณก็ได้นะมาดูกัน Wheel of Fortune นะคะ เป็น energy เหมือนแบบมีการขยับขยายเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่าง มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น เป็นไพ่โชคดี เป็นไพ่โชคดี โชคลาภ โอกาส มีการขยับขยาย มีการเดินทาง หรือว่ามีเกณฑ์ในเรื่องของ เกี่ยวข้องกับเงิน เงินปันผล เงินประกัน เกี่ยวข้องกับอสังหาที่ดินมรดก คุณอาจจะได้เงินบางสิ่งบางอย่างไหมเนี่ย ไหนขอดูหน่อย 10 ดาบ เหตุการณ์บางอย่างกำลังจะเกิดขึ้น บางคนทำงานประกัน ขายประกันไหมเนี่ย 9ไม้ หรือว่าคุณออกจากงาน คุณเหนื่อยงานหรือเปล่า คุณกำลังวางแผนที่จะกลับบ้านหรือเปล่า แฮงแมน ช่วงราวของการอดทน อดทนมากๆเลยนะ ที่ผ่านมาก็คืออดทนมาก เดอะสตาร์ เยียวยาตัวเองนะคะ สถานการณ์ของคุณน่ะมันเป็นสถานการณ์ที่เหมือนคนที่ผ่านช่วงเวลาของการอดทนมากๆนะคะ อดทนในที่นี้อาจจะเป็นในเรื่องงาน และก็ความสัมพันธ์ได้ด้วยนะ บางคนมีเกณฑ์ในเรื่องของ ออกจากงานหรือเปล่าเนี่ย ขอดูหน่อยอนาคต สี่ถ้วย โอ้ เด้งออกมาแล้วนะ 9 เหรียญ ยังไงต่อ มืดแปดด้านเลยคราวนี้ คุณเทอะไรทิ้งเนี่ย คุณเททิ้งไปแล้ว ความสัมพันธ์หรืองานไม่รู้นะ บางคนอาจจะเป็นเรื่องงาน บางคนอาจจะเป็นเรื่องความสัมพันธ์ โอ้ ในใจอยากเป็นอิสระนะ อยากเดินทาง ฉันอยากเป็นอิสระ ฉันไม่อยากอยู่ตรงนี้ บางคนน่าจะตัดสินใจ ออกจากงานไหมเนี่ย เปลี่ยนงานหรือเปล่า อ้อ เป็นคนที่มีความสามารถมากมายเลยนะ เป็นคนที่มีความสามารถโดดเด่นนะคะ แล้วก็ ไพ่ใหญ่ของคุณเกิดขึ้น 1 2 3 4 5 Major Arcana 5 ใบ ตัวตนของคุณนะที่เข้ามาดูช่วงเวลาเนี้ย มันเป็น Wheel of Fortune มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น คุณอยากเปลี่ยนแปลง คุณอยากเปลี่ยนสถานการณ์บางอย่าง ช่วงเวลานี้ของคุณแบบทุกข์มากๆเลยนะ มันเป็นความเหน็ดเหนื่อย มันเป็นความทุกข์ความสาหัส บางคนโดนหักหลังทิ่มแทงจากคนรอบข้าง คนรักคู่รักก็ได้ หรือแม้กระทั่งการงานก็ได้นะ เป็น2กรณี ถ้าเป็นเรื่องงานก็หมายถึงว่า อยากออกจากงาน หรือบางคนตัดสินใจออกไปแล้ว เทงานทิ้งไปแล้ว อยู่ในช่วงของการเหมือนแบบ ฟื้นฟูร่างกายจิตใจ พักเยียวยาจิตใจตัวเอง อะไรอย่างนี้นะ เป็นลักษณะของคนที่ ออกจากงานนะ เปลี่ยนงาน พัก รู้สึกเบื่อเบื่อนะ ช่วงนี้นะคะ รู้สึกเบื่อเบื่อไม่ค่อยสนใจด้วย แต่ก็มีความสุขนะ มีความสุขอยู่ในพื้นที่ตัวเอง เหมือนเป็นคนที่รักตัวเองมากขึ้น เป็นคนที่กลับมาดูแลรูปร่างหน้าตา แล้วก็เยียวยาตัวเองเหมือนแบบเป็นพลังงานคนที่คนโสดอยู่ในพื้นที่ตัวเองนะ เหมือนชอบอยู่คนเดียวด้วย แล้วก็ในแง่ของ คนอื่นมองเข้ามาเนี่ยเขาอาจจะมองว่าเฮ้ยคุณเป็นคนที่ปิดกั้นตัวเองไม่ค่อยได้ออกไปไหนมาไหน หรือว่า มีลักษณะของการบล็อกกันก็ได้นะ ไม่ค่อยได้ติดต่อใครหนึ่ง คุณมีความเครียดวิตกกังวลอยู่ในช่วงเวลานี้ บางคนเครียดงาน บางคนเครียดความสัมพันธ์ ก่อนหน้านั้นก็คืออดทนมากๆ ไม่รู้จะทำยังไงดีนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าปิดกั้นตัวเองเหมือนกันนะ ปิดกั้นในใจนี้ ฉันอยากเป็นอิสระ ฉันอยากออกเดินทาง ฉันออกสู่โลกกว้าง ฉันอยากไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ ฉันอยากออกจากจุดเดิมนะคะ มันเป็นคนที่แบบ ติดอยู่กับที่ เครียดด้วย ทุกข์ด้วย อาจจะเจ็บปวด บางคนมีปัญหาสุขภาพด้วยนะ เนี่ย สุขภาพไหม แล้วก็อยู่ในช่วงของการพักฟื้นร่างกายตัวเองไหมนะคะ แต่ท้ายที่สุด ไพ่ใหญ่ของคุณเกิดขึ้นนะ คุณมีเกณฑ์ในการเริ่มต้นใหม่ แน่นอน ในแง่ของความคิดของคุณนะ คุณอยากเป็นอิสระ ฉันอยากเดินทาง ฉันอยากไปเริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นในแง่ของการงาน หรือแม้กระทั่งอาชีพแบบ หรือความสัมพันธ์ก็ได้นะ บางคนนะคะ ในแง่นี้นะ อดทนมามากและเจ็บมาเยอะและปิดกั้นตัวเอง ปิดใจบล็อก ไม่เปิดเผยบล็อกตัวเองไปเลยนะคะ มีความสุขอยู่กับตัวเองอยู่ในโลกส่วนตัว แล้วก็มีอิสระ เป็นพลังงานคนที่แบบแม่เลี้ยงเดี่ยวสาวโสด ผู้ชายก็ได้นะ ตรงนี้ แล้วก็เป็น energy เหมือนแบบ เนี่ย ท้ายที่สุดแล้ว คุณจะเป็น The Magician คนที่มีความรู้ความสามารถมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพการงาน คุณจะสามารถที่จะไปเริ่มต้นใหม่ได้ ด้วยความสามารถของตัวเอง ด้วยสติปัญญา ยกตัวอย่าง คุณจบอีกอย่าง คุณทำงานอีกอย่างหนึ่งได้ หรือทำงานมากกว่าหนึ่งอย่าง เป็นคนที่มีความสามารถหลากหลาย แล้วก็โดดเด่นในเรื่องของการเจรจาสื่อสารนะ คนคนนี้เป็นนักประชาสัมพันธ์ เป็นนักพูดนักขาย หรือแม้กระทั่งงานที่ต้องแบบในเชิงวิเคราะห์วิจัยอะไรอย่างนี้ได้หมดนะ ไพ่ใบนี้คือไพ่ที่โดดเด่นในแง่ของความสามารถ การใช้ทักษะในการสื่อสารเจรจาโดดเด่นมากนะคะ แล้วก็เป็นคนที่สามารถที่จะลงมือทำอะไรก็สำเร็จด้วยปัญญาของตัวเองนะ แต่ในช่วงเวลาเนี้ย ตัวตนของคุณในช่วงเวลาที่เข้ามาดูเนี่ย มันเป็นสถานการณ์ที่โชคชะตากำลังจะเปลี่ยนนะ เป็นช่วงของการเปลี่ยนถ่านนะคะ ก่อนหน้านั้นน่ะ คุณก็คือเหมือนอดทนนะ ยอมจำนน อดทนมากๆนะคะ อาจจะเหตุการณ์รอบข้างตรงเนี้ย อาจจะเป็นที่ทำงานก็ได้ สถานภาพของความสัมพันธ์ก็ได้หมดนะคะ แล้วก็พื้นฐานของคุณอ่ะ เป็นคนสวย คนดูดี เป็นคนที่จิตใจดีนะ เป็นคนใจดี แล้วก็รักความยุติธรรม เป็นคนที่เปิดเผยนะคะ The Star คือคนที่โดดเด่นในแวดวงของคุณนะ ไม่ว่าจะทำงานอาชีพอะไรก็แล้วแต่คุณจะเป็นคนที่มีรูปร่างลักษณะบุคลิกเฉพาะตัวที่โดดเด่น เป็นคนที่มีรสนิยมสูง รสนิยมดี เราว่าขณะเดียวกันคุณก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเงินด้วยเช่นกันนะช่วงนี้อาจจะแบบเฮ้ยอยากได้เงินสักก้อนหนึ่งอะไรประมาณนี้หรือคาดหวังในเรื่องของความมั่งคั่งคุณคาดหวังคุณอยากได้หรือคุณอยากต้องการอิสระนะเรามองว่าช่วงนี้ของคุณต้องการอิสระนะคะอันนี้คือปัญหาแล้วก็คุณก็ยังคิดอยู่เอ๊ะฉันจะทำยังไงดีนะอะไรอย่างนี้นะคะในใจก็คืออยากออกและอยากไปและอยากไปจากจุดนี้อยากเป็นอิสระนะ ก็อย่างที่บอกว่ามันมี2กรณีในแง่ของการงานก็ได้หรือความสัมพันธ์ก็ได้นะคะตรงนี้เหมือนแบบติดอยู่ตรงนี้มานานแล้ว ทุกข์ใจเสียใจผิดหวัง นะคะบางคนในแง่ของการงานก็อาจจะมีคนแบบ นินทาว่าร้ายในที่ทำงานทำให้รู้สึกเบื่อหน่าย รู้สึกว่าปิดกั้นตัวเองด้วยแบบไม่เปิดเผยตัวเองด้วยในแง่ของการทำงานคือ คุณอาจจะให้เขารู้แค่ประมาณนึงแต่ไม่อยากให้รู้ทั้งหมดเรื่องราวของคุณนั่นเองนะถ้าเป็นในแง่ของความสัมพันธ์ก็เหมือนแบบ ทุกข์กับความสัมพันธ์มากผิดหวังกับคู่มากๆนะคะแล้วก็เป็นลักษณะของคนที่ อดทนต่อคนรอบข้างหรือแม้กระทั่ง อาจจะเป็นความสัมพันธ์ในแง่ของครอบครัวก็ได้นะ หรือความสัมพันธ์ของคู่รักคนรักก็ได้ถามว่าพึ่งใครได้ไหมในช่วงเวลานี้พึ่งใครไม่ได้เลยนอกจากตัวเอง นะคะพึ่งใครไม่ได้เลยรู้สึกเบื่อหน่ายไม่ได้ดั่งใจเลยในช่วงเวลานี้นะฉันอยากจะไปจากจุดนี้แล้วนะคะท้ายที่สุดอะคุณจะได้ไป นะเป็นอิสระแล้วก็เป็นคนที่มีความสามารถมากมายนะคะขณะเดียวกันก็เป็นคนที่มีครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะคอยปกป้องนะคะช่วงนี้ต้องอดทนมากๆนะคะอดทนต่อความยากลำบากโชคชะตากำลังจะเปลี่ยนไปแล้วนะ อาจจะรู้สึกเบื่อเบื่อบ้างนะคะแต่ท้ายที่สุดแล้วมันมีโอกาสที่คุณจะได้ใช้ความสามารถของตัวเองนะในการที่จะลงมือทำสิ่งใดๆก็แล้วแต่มันจะประสบความสำเร็จแต่คุณจะต้องลงมือทำนะคะไพ่ใบนี้คือคนที่มีความสามารถมากมายแต่ว่าจะต้องลงมือทำนะคุณเป็นคนที่โดดเด่นนะเป็นคนสวยเป็นคนที่มีเสน่ห์เป็นช่วงเวลาที่คุณผ่านการเยียวยาจิตใจตัวเองมาแล้วนะแล้วก็ ผ่านความทุกข์มาทั้งหมดแล้วนะของคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะโอเคมาดูคำแนะนำกัน คำแนะนำอยากจะบอกอะไรกับคนวันพุธ หนึ่งไม้ Empress 6 ดาบ โอ้ไพ่ดีนะคะ หนึ่งไม้นะมันคือการเริ่มต้น คุณจะได้เริ่มต้นสิ่งใหม่นะคะ คุณจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆแน่ๆนะ คุณมีไอเดียความคิดและฉันจะออกไปจากจุดนี้ ฉันจะต้อง ไปเริ่มต้นใหม่เนี่ย มันเป็นไพ่ของการเริ่มต้นและการลงมือทำแล้วก็ประสบความสำเร็จด้วย Empress ยังเกี่ยวข้องกับ ความเป็นคนที่ใจดี อ่อนโยน เข้าอกเข้าใจคนอื่น พลังงานความเป็นแม่นะคะ ความเป็นแม่ ความเป็น ภรรยาที่ดี คนที่มีความสุข มีความอุดมสมบูรณ์ด้วยนะคะ เป็นบรรยากาศของท้องทุ่ง เป็นบรรยากาศของ ท้องไร่ท้องนา หรือแม้กระทั่งสวนที่แบบ รีสอร์ท ความสวยความงามนะ คุณอาจจะได้ไปท่องเที่ยวในบรรยากาศที่เป็นธรรมชาติ หรือได้กลับบ้านไปเยี่ยมแม่ก็ได้สำหรับบางคนนะคะ เนี่ยไพ่ของการเดินทาง 6 ดาบคือการเดินทางออกไปแล้วออกจากปัญหา นะคะ การรอคอยระยะเวลา เหมือนเป็นช่วงเวลาของการรอคอยบางอย่างนะ ให้ปัญหาคลี่คลายนะคะ แล้วก็ยังเป็นคนที่เหมือนแบบมีภาระนะ แต่ก็ ไปด้วยกันนะคะ ถ้าเป็นคู่ ถ้าหมายถึงครอบครัวก็หมายถึงว่าลงเรือลำเดียวกันแล้วนะคะ พยายามประคับประคองกันไป แล้วก็เหมือนคุณพยายามที่จะออกจากปัญหานะ ในใจของคุณเหมือนแบบมันว้าวุ่นนะ แต่ก็แสดงออกแบบนิ่งๆนะคะ แล้วก็บางคนมีโอกาสได้เดินทางไป ข้ามน้ำข้ามจังหวัดข้ามอำเภอหรือไปเที่ยวใกล้ๆแหล่งน้ำนะ เนี่ย บางคนก็มีโอกาส มีลูกด้วยนะสำหรับบางคนนะคะไพ่หนึ่งไม้คือการเริ่มต้น Empress คือความเป็นแม่ The Fool คือเด็กที่เป็นลูกนะ หมายถึงบางคนถ้า ก็มีโอกาสมีลูกนะคะสำหรับบางคนเท่านั้นนะ โอเคเรามาดูคำแนะนำกัน หนึ่งไม้นะคะ บอกว่าสิ่งใดที่อยู่ในมือของคุณนะคะ มันจะเจริญเติบโตก้าวหน้า เป็นที่น่าชื่นใจนะคะ ช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงที่ดีของคุณเหมาะกับการขยับขยายลงทุนลงแรง ในสิ่งที่คุณสนใจอย่างที่สุด เหมาะกับการขยับขยาย นี่คือไพ่ของการขยับขยายไปข้างหน้า โชคชะตากำลังเปลี่ยน นะคะ มีโอกาสว่าคุณจะได้ใช้ความสามารถของตัวเองในการลงมือทำสิ่งใหม่ๆ ในแง่ของการงาน ในแง่ของความสัมพันธ์ได้นะ Empress บอกว่าความสุขสบายของคุณคือความร่ำรวยในทุกๆด้านของคุณนะคะ ไพ่ใบนี้บอกให้คุณว่าจงแบ่งปันความสุข และความอุดมสมบูรณ์นะให้คนอื่นนะคะ ได้ริมรสนะคะ กับโชคลาภที่จะหลั่งไหลเข้ามานะ หมายถึงเป็นคนที่ใจดีแล้วก็ ความเข้าอกเข้าใจห่วงใยคนอื่นนะคะ แล้วก็คุณยังเป็นคนที่ take care คนอื่นได้ดีด้วย ถ้าผู้ชายจะเป็นดวงนารีอุปถัมภ์ถ้าเป็นผู้หญิงก็จะมีความมั่งคั่งร่ำรวย มีความสุขมากขึ้นในอนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้นนี้นะคะ โอเค อีกหนึ่งใบบอกว่า6ดาบนะ บอกว่าการหนีนะคือหนึ่งวิธี คือหนึ่งกลยุทธ์ที่ดีในการต่อสู้นะคะ ถ้าในช่วงนี้ของคุณนะเกิดปัญหาอะไรขึ้นก็ตามเนี่ย อย่าเข้าไปยุ่งเกี่ยวหรือปะทะนะคะ ให้คุณเดินหนีออกจากปัญหานะคะ เพื่อไปตั้งหลักนะ ออกจากจุดอันตรายนี้นะคะ อย่างปลอดภัย ไว้คุณแข็งแกร่งหรือเข้มแข็งนะ คุณค่อยกลับมาก็ได้นะคะ ไพ่ใบนี้ให้คุณเดินหนีออกจากปัญหา บางคนนะคะ เหมือนที่บอกว่าคุณอาจจะคิดที่จะเปลี่ยนงานงานหนักมาก ทุกข์มากก็ได้นะคะ มีเกณฑ์ว่าคุณจะได้ขยับขยายเดินทางไปข้างหน้านะ มีเกณฑ์ในแง่ของการเดินทางด้วย แล้วก็บางคนตัดสินใจลาออกจากงานที่เก่า นะคะ ประมาณนี้เลยนะ สำหรับไพ่ของคุณเรามองว่าในช่วงนี้อาจจะมี ต้องใช้ความอดทนมากๆนะคะ บางคนเนี่ยก็เหมือนที่พูดไป อดทนต่อคนรอบข้าง อดทนต่อความสัมพันธ์ อดทนต่อเพื่อนร่วมงาน อดทนต่องานที่ยากลำบากนะ รู้สึกอยากออกงาน อยาก ปิดกั้นตัวเองและเบื่อจังเลยสถานการณ์ช่วงนี้นะคะ ฉันไม่รู้จะทำยังไงดีนะ อยากเป็นอิสระจากตรงนี้มากๆเลยนะคะ ในใจก็คืออยากท่องเที่ยว อยากเดินทาง อยากออกไปแล้วจากจุดนี้นะ รอคอยเวลาอยู่นะคะ ท้ายที่สุดแล้วคุณจะได้ ออกเดินทางออกสู้ออกลุยนะ แล้วก็เป็นลักษณะของคนที่มีความสามารถในการลงมือทำสิ่งต่างๆนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีปัญญาเยอะสื่อสารเก่ง ถ้าต้องการสมัครงานล่อนเรซูเม่ไปเลยค่ะ สื่อสารโทรถามที่นู่นที่นี่เป็นยังไงนะ ไพ่ใบนี้บอกให้คุณลงมือทำนะคะ แล้วที่สุดคุณจะได้นะ ได้รับความสุขนะคะ มีความสุข มีความอุดมสมบูรณ์เกิดขึ้น ทุกอย่างจะต้องรอคอยเวลาและโอกาสนะไพ่6ดาบคือการรอคอยไปอย่างช้าๆนะคะ แล้วก็หากมีปัญหากับคนรอบข้าง ไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัวที่ทำงานหรือความสัมพันธ์ บอกว่า ให้รอคอยเดินออกจากปัญหามาก่อน หรืออย่าไปทะเลาะเบาะแว้งกันอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้คือไพ่ของคนวันพุธค่ะ ดีใจด้วย ถ้าคุณกำลัง คิดที่จะขยับขยายเปลี่ยนแปลง ในเรื่องของการงานอาชีพอยู่นะคะ มีโอกาสที่คุณจะได้เริ่มต้นงานใหม่นะ ขอให้คุณโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ